เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 ณ ภูมนตรารีสอร์ท จังหวัดนครนายก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุธาสินี สิริโภคาภิรมย์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดในการอบรมเชิงปฏิบัติการ Upskill Reskill อาจารย์ที่ปรึกษากิจกรรมตามกระบวนการวิศวกรสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งจัดโดยกองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดีสำหรับการอบรมในครั้งนี้มีผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรได้เข้าร่วมในการอบรมจำนวน 67 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรมผู้เข้ารับการอบรมจะมีทักษะและองค์ความรู้ในการเป็นวิศวกรสังคม สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับนักศึกษาในการดำเนินการเชิงพื้นที่พัฒนาชุมชน สามารถประยุกต์ใช้องค์ความรู้ในการปฏิบัติงานจริง และสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาชุมชนในมิติต่างๆ เช่น ด้านความยากจน ความเหลื่อมล้ำ และปัญหาคุณภาพชีวิตโดยการสร้างหรือการนำองค์ความรู้ที่หลากหลายในมหาวิทยาลัยมาบูรณาการในการแก้ปัญหา โดยมีทีมวิทยากร Train the Trainer ซึ่งประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรี ดร.สุชาติคุ้มสุด อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์เมธาวัฒน์ภูธรภักดี อาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช อาจารย์ดร.ชนชกรวอนอินอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และอาจารย์กัญญพัฒน์บุญล่ำอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นวิทยากรการอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 2 วัน คือในระหว่างวันที่ 8 และ 9 เมษายน 2568 ในรูปแบบของการแบ่งกลุ่มฝึกอบรมโดยในวันที่ 8 เมษายน 2568 เป็นการอบรมในหัวข้อ Upskill เครื่องมือวิศวกรสังคมสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษา และ Reskill เทคนิคในการให้คำปรึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ส่วนในวันที่ 9 เมษายน 2568 เป็นการอบรมในหัวข้อ เทคนิคการประเมินผลการดำเนินกิจกรรม วิศวกรสังคมของนักศึกษา การนำเสนอและสรุปผลการดำเนินกิจกรรมวิศวกรสังคมของนักศึกษา ในปีการศึกษา 2567 รวมไปถึงแนวทางในการดำเนินกิจกรรมวิศวกรสังคมของนักศึกษา ในปีการศึกษา 2568 ด้วย